ปลายปากกาของอาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยนะครับผมขอบคุณพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับการนมัสการขอบพระคุณไปยังพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่พร้อมโดยพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ครับที่เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์เนาะนะครับต่อร่องกันลงมาครับขอบคุณไปยังพ่อบ้านประธานเมืองครับผู้นำชุมชนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความสงบความปลอดภัยในค่ำคืนนี้ทุกๆนายนะครับผมที่มาให้ความมารักษาความปลอดภัยกับทีมงานในค่ำคืนนี้นะครับที่เรื่องบ่ได้ขอบคุณพี่น้องบรรณานนท์พี่น้อง บ้านแก่เรื่อนเคียงพี่น้องชาวอุทุมพรพิสัยครับพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษเนาะนะครับที่มาให้กำลังใจลูกหลานหมอลำยอดเด็ดเป็นลำเพลินครับตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายเนาะนะครับบัดนี้พี่น้องครับตีหากไว้ลงมาแล้วจะน้อยแสงตะเวนก็ขึ้นเนาะเป็นมือใหม่แล้วลูกหลานสิขอลาไปทำการแสดงอยู่ทางอื่นนะครับบัดนี้เอ้าอาจารย์แม็กกี้ครับขอแค่ลำลองลำลาครับเป็นว่าการไปล่ามาไหว้เนาะเป็นธรรมเนียมของหมอลำนะครับผมบัดนี้
เฮ็ดตามฮีตเฮ็ดตามคองเนาะเพิ่นว่าค่ะ
ลำลาแล้ว ครับผมลำลาแล้วกับสิเตยล่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เลิกวสาน เสียสิ้นแสดงลำจนอิดอ่อน มาถึงตอนสิหงแจ้ง แสงท่องพ้นพอมา ขอขอบคุณพวกแม่ป้าที่มานั่งเป็นแรงใจ พวงมาลัย สวมคอ หอมชื่นใจจนถึงแจ้ง บัดนี้แสง สุริเคลื่อนกลับมาเยือนเป็นเมื่อมาเฮ ศรัทธาไทยทุกทวนนา ขอลาแล้วดอกไฟลำ เจ้าภาพดีอีกซ้ำเที่ยวลำลองมาหลายปี บ่เคยมี งานใดสิถึกใจ คืองานนี้ พระลามีบุญสู้คำทำบุญอย่างคนในสา ขออำลาพ่อพี่น้องงานหน้าจังจนมา พ่อ เจ้าภาพ แม่เจ้าภาพสีเบื้องกำนี้ สิหนีห่างไปคนทางขั้นปางใดมีบุญ อย่าสลืมหลานน้อย แล้วมีกันหลาย เงินหน่อยให้ไปหามาเวีย เด้อแม่เบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามคือบ่อนบ้านขอลาท่านไปสัวเขา บ้านหาลมพัดเผาจังสิตาวมายาม สาวคนงามฟังหมอลำพี่ศิลาคนเดินอง ความหมายปอง สิเป็นสู่ สีบุญสูงดไว้ ก่อน ขั้นบุญนี้จังสิย้อนมาขอน้องแต่งงาน ขอ กราบกรานกราบลา น้ำตาหลัง ท่านผู้ฟังแสนอาวรณ์ใจห่วงหา ชาวทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินขอ อำลา ไปก่อนนะ นรากรขอ กราบกราน ฝากบทกลอนสุนทรตาม อวสานเดือนสัง และขอให้สุขสมหวัง บัดหมอลำสิอวยคงขึ้นเมื่อบาน ให้อยู่ดีขอลาที่ เวนอโอ้ยนา โอ้ย ลัน นา ครับเอาบานนี้ ฟังต่อจาก
นางเอกหน่อย
สายสลิงเนาะนะครับผมอีกจักตอนกันแล้วกันนะครับ
ครับ แม่ละลูกหลานนะคะเหตุผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อเนาะนะคะถ้าเกิดว่าเหตุว่าสุดคุดว่าถึงก็ขออนุญาตยกยอดไปพอกันเถื่อต่อไปเนาะพี่น้อง
ครับ
นี่แหละเป็นว่าชีวิตสาวหมอลำค่ะหาเสากินคำใส่ชีวิตคือจังนกเขาแมว นอนแย่เมื่อเว้น แย่เมื่อคืนเนี่ยตาซื่นปองกอง
หน้าก็ขึ้นนกเขาแมวอยู่ได้ละ
โอ้ยนางเอกได้มานางเอกในตัว เอาฝากตอนพี่น้องค่ะเป็นลำลองนะคะ ชีวิตสาวหมอลำนะคะหยิบยืมของคุณแม่ชมัยพรลุงนภามาฝากตอนพี่น้องเนาะโอสาแยงกินข้าตากินเด้อพี่น้องเด้อโอสาแยงกินลิงตากระต่ายโอสาฟังสายชนสายสดิงคนบัวหายสาฟังของคุณบนพีแล้วกันค่ะ โอ้ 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 ย เดือนเอ้ยเดือน เพิ่นว่าเดือนดาวแต่งสาดแสงงามแต่งามคำ ละคือชีวิตสาวหมอลำ ละคือชีวิตบ่าวหมอลำคำคือแรงแต่งแต่โต มายืนโอ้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  โอ้โอ้โอ้ใส่ไหม โอ้โอ้ ใส่ไหม โอ้ พี่น้องเอ๋ย เสียงดนตรีดังแจ้งพินแคนกล่อมมโหรี สลับสีแสงเสียงเครื่องไฟขยายจา หน้าเวทีงามตัวเขาแต่งโชว์เป็นตัวเด่นคนใดเห็นมากระดอยังเดินไป ออกทาง และออกจากมาอยู่บ้านกังสมมุติอยู่เจ้าเวียงวัง และเบื้องหลังคือดงดอนเสือนอนบ่มีใส่ อาศัยนอนเศร้าสนใจรถยนต์ก็ได้อยู่ นอน ใต้ท้องรถตู้ก็ได้แต่ละคืน ละตื่นขึ้นมากะตั้งจอรอรถแล่นตะลอนกัน ละขั้นทรงสารสาวมาลำ ละขั้นทรงสารบาวมาลำเจ้าอย่าทำทรงเยย ละบอกเคยมีห้อยเปื่อนในใจปล่อยดัง ออกหางานรับสั่งนั่งให้ได้ นั่นแต่ เสียง ละหัวใจยังปอดเรื่องคนหักบ่ทันนี้ ย้อนศักดิ์ศรีสาวมาลำย้อนศักดิ์ศรีบ่าวมาลำบ่ซ้ำคู่ซุ้มเต่า ละชีวิตเฮาหาลำปอนคนเขามองอยากเอิ้นทรง บัดลำลงจากหาแล้วหาคนเอิ้นกะบ่มี ละขั้นทรงสารมาลำลองบ่ต้องเพียงศักดินา ปริญญา สาวมาลำปริญญาบ่าวมาลำแม่นบ่มีมาอ่าน ละโปรดวางใจให้ไปจ้างวางใจเถิดน้องพี่ โปรดสงสาร ลูกหลานในเด้อพี่ ป่า หมอลำน้อยน้อย เหตุละเมือเด้อพี่น้อง น้องเอาไป อย่าสไลเอ โอ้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  โอ้ ละนะ ตุจ้า
หลายงามเนาะ นะครับแล้วก็ทีมงานพ่อไก่ไลติ้งเนาะนะครับและการทีมงานอาจารย์ดนตรีทุกๆชีวิตทุกๆดวงใจนะครับเอาบัดนี้ศิลปินเข้าขึ้นมาถึงเวทีเด้อบัดนี้เอาอาจารย์ครับเอาขอแบบ ลำเตยจังหวะเก่าๆฝากตอนพี่น้องเข้าจักหน่อยเนาะนะครับซ้ำถามแม่พ่อขึ้นมากกันแล้วกันครับ
เอาเราจะก่อนหวานๆนะพี่น้องโยนหวานๆแล้วกันครับ
เอามาดูศิลปินเข้า สิพาลาปีลาน้องละเด้บาดนี้ สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะก็ผมขอลาท่านผู้ฟังจงมีอายุวันนังพร้อมสุขังพลังขอให้สุขสมหวังเป็นของท่านพี่น้องวาสนาเงินทองให้ตอบสนองเงินตาให้ตอบสนองเงินตาขอลาไปก่อนละเด้อขอลาไปก่อนละเด้อขอให้ท่านเธอนั้นจงสุขีโอกาสข้างหน้าถ้ามีโอกาสข้างหน้าถ้ามีก็ให้สุขีทุกวันทุกคืนสุโขสุขีทุกวันทุกคืน ยกมือขึ้นขออำลายกมือขึ้นขออำลาเป็นเสียงสัญญาลาไปก่อนเด้อขอลาทุกทุกท่านเด้อขอลาทุกทุกท่านเด้อค่อยเจอกันโอกาสหน้าขอลาแล้วนะบรรดาแฟนๆขอลาแล้วนะบรรดาแฟนๆลาผมลาแล้ว ลาผมลาแล้วมันแก้วมันสิไกลจากฟังดอกสมังมันสิไกลจากต้นต้นขาเสียสั่งมาดอกนี่นานวลนวลนาลานานวลนวลนาเบากันมา3 ปี4 มือเบาส่งคือว่าสิได้กับบ่ได้มันเจ็บอยู่ในหัวใจอายหัวใจอาย เอาหาหมองอวยหมองลงเด้ออาจารย์เด้อบัดนี้เด้อ ขอบคุณครับอ้าวบัดนี้นำภาพพี่น้องพบกับหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานเนาะนะครับนางเอกบ่แมนคนละคน
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณคณะกรรมการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานทุกๆฝ่ายเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆนายด้วยนะคะป้าดพี่น้องไปมาเขาแจ้งจนได้เนาะ นะคะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่อยู่เป็นกำลังใจจนสอดแจ้งนะคะ งานหลายคืนกสิประมาณนี้นะคะ ก็ ขอนับถือเจ้าภาพเลยนะคะ จัดงานได้หลายคืนมากเลยเนาะโอ้ยจะเป็นเพิ่น เห็ดใหญ่แห้งพี่น้องอ่อนซ่อนเนาะนะคะบุญผ้าวาสนามีลูกหลานกา นะคะ ขอพรจากปู่หนุนดวงนะคะ พระธาตุหนุนดวง ก็อยากให้ลูกๆทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนพี่น้องเช่า บ้านนาโนนนะคะพี่น้องเช่าตำบลหนองไห้ อุทุมพรพิสัย ก็ถือว่าหมองนี้เป็นอูเขาอูน้ำของพรพิรดีตั้งแต่สมัยอยู่วงปู่วงยาเนาะนะคะก็ อยาก ฝากถึงคณะกรรมการ <laughs> ทุกๆฝ่ายนะคะ ลูกหลานอยากมาล่ำอยากมาเป็นเอาไว้ประดับงาน จังไดก็ตามแต่ขันเพิ่นกลิ้งกลังไปหรือเพิ่นจังใดขันพ่อมาได้ทีมงานเฮาก็สิมานะคะอยากมาเป็นเอาไว้ประดับงานของบุญประจำปีพี่น้องเฮาทุกๆปีเนาะนะคะเพราะเพิ่นจัดหลายคืนนะคะ เยอะแยะมากมายกับศิลปินกับ การแสดงต่างๆนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเฮาทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์พี่น้องเหลือแต่เตยล่า เสร็จสิ้นกะสิอำลาพาจากพี่น้องพูดแล้วพี่น้องก็สิเดินทางไปยาม พี่น้องโซนทางเหนือได้บัดนี้ นะคะจริงๆแล้วไกลสุดจริงๆแต่ว่าเราก็ต้องไปเพื่อ เราจะไป โชว์ผลงานทั้งพุ่นอยากให้พี่น้องทางพะเยาพุ่นในเบิงผลงานของคำว่าหมอลำคือแบบไหนอะไรยังไงนะคะ พรพระดีเคยไปเทื่อนึงนะคะอีกตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะพี่น้องตั้งแต่สมัย ดาวจรัสฟ้าหรือเปล่าหลายปีมากเลยเนาะนะคะก็เคยไปแสดงแต่ว่าเป็นเวทีเล็กๆนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนำเวทีใหญ่ไปได้ตอนนั้น นะคะบัดที่นี่เขาก็เลยคิดว่าอยากไปโชว์ผลงาน ไกลไม่ได้ก็ต้องไปพี่น้อง ระยะทางประมาณ จากสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินไปกับหอดปุ่นกับบ้าน700 กว่ากิโลนะคะก็ไกลมาก แต่เราก็อยากไปโชว์ผลงานเนาะ ทางปุ่นกับฝากถึงพี่น้องแฟนคลับพี่น้องแฟนคลับอาจจะเบิ่งอยู่ในกลุ่ม อาจจะเบิ่งอยู่ในเพจของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะตอนนี้ก็เราเจอกันแน่นอนนะคะทาง จังหวัดพะเยานะคะ เนาะเจอกันแน่นอนค่ะเต็มรูปแบบเวทีใหญ่อลัง ผู้สาวบ้านไกลจะหุ่นงานพระบาทแต่จะบุญมาอีกปีเราข่าวจะอ้ายเบิดทีเราข่าวจะอ้ายเบิดที่งานพระบาทที่โอ้พี่จองเอางามว่าเราหัวใจมาเศร้างามว่าเราหัวใจมันเศร้าที่เขาเป็นแค่คนเก่าคงตาและทำเป็นผู้มาเดียวเขานักดอกผู้ยุคไปที่ไพ่ไม่ยาสิหักไปแม่ไปไม่ยาก็สิหักไปแม่เขาสนมาแค่คนไป คนไกล อาผู้ว่าไม่รุ่นข่อยมาปอดงามเลยเนาะบัดนี้ เอาก้อนใส่ผมแข่งเรือก้อนใส่ผมแข่งเรือ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พาน้องไปมาไกลกันจากกะน้อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนบนหอยพี่ว่าอย่างไรผู้สาวแข่งเรือ ที่บนลายนั่งมองพี่พายทุกลำแลนมา มีลำเลียงแต่น้ำตา มีลำเลียงแต่น้ำตาไม่สนและก็ไม่ตาเข้าไปทักทายพวกแฟน แฟนก็รักใจ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเถิดถ้าให้แพ้เป็นลมแง่เชียร์เธอ อยากสบายไม่ได้ก็มองเพลินอยากสบายไม่ได้ก็มองเพลินเชียร์กันเดินเดินเชียร์นานๆคอยว่า กัน มือแข่งเรือน้ำหมดกลาน น้ำหมดกลานมันเพลงหลายอย่างให้เพลงไงเจอบักนี้ไอ้ห่วงบักโคพร้อมฟังสมาธิเชียร์จนหอดตอนท้ายทุกพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อลุงพี่พายอย่าแพ้เด้อ ไอ้อย่าแพ้น้ำเรือจะเข้าแข่งขัน ไอ้อย่าแพ้น้ำเรือจะเข้าแข่งขัน ลมแรงกันมันทุกคนต้องเอาทุกใจ กัดใจกัดฟันกัดแขวกัดใจกัดฟันกัดแขวยังการเอาลิ้นแบบนี้บางทีขอเตือนในอายถ้าพายเนี่ยก็ให้ได้แต่ไม่ให้เป็นเรื่องของพี่ที่แต่พี่เป็นเรื่องคนอื่นทางใช้ทั้งผืนแผ่นดิน วงแผ่นดินแม่กวง ละเด้อ นางเอกสาวประจำทีมงานพี่น้อง น้องไฮายประนัดดาจ้า บอกกลางรอแต่ก็แอบรออยู่ห่างๆได้มีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งแล้วก็หายไปลอยเวลาวันนั้นเราก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนของกันนานหากเลือกของเพิ่นอาจมีเกิน2 3 4 5ทางตอบกับน้องนี่นะบินไปหาก็มีแต่เพิ่นเด็กใจเธอบอนเจ้าบอนเจ้าบอนเอาพรเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอินได้แค่คน สุยหรือสุยสุยสุยละแค่สุยหรือสุยบ่รอดบ่ได้ยังเป็นแค่อะไรโอ้ยเป็นจังสี่ไอเลิฟยูบ่มีพายุจากหัวมีเฮาเป็นมุกดาบัวไม้สวรรค์นาผู้อยู่ลาวน้องพาพี่น้อยเป็นสุขไว้สละน้องเฮาละบ่เศร้าคำสี
สอดแจ้งจางปังพี่น้อง <laughs> แจ้งจางปังอีหลีพุ่นนะ <laughs> เหลือแต่สิอั่น เก็บห่านซอยเขาเจ้า <laughs> แจ้งจางปางโจงโปงเจงเพง <laughs> แจ้งคักแจ้งเนี่ย เวทีเพิ่นยังบ่ได้ดับไฟอยู่